อันนี้คือกาแฟไข่ค่ะ
ดีไหม
อร่อย หวานอ่ะ แล้วก็ นัวนัวดี
อืม
อร่อยเลย กาแฟธรรมดามา หวานไป ดีกาแฟดีค่ะร้านนี้
กาแฟกาแฟดีเนาะ กาเมอ มันมีไหม
cafe เขารู้ได้ไงว่าแอมเป็นนักท่องเที่ยว
เพราะว่าคนในพื้นที่เขาไม่ใส่กันไง
รสชาติกลมกลืนนะ
อืมเนี่ยเหรอ
Em ngại. Có hiểu là có biết là
เออ เฝอ มื้อที่สอง
อ่า
โอเค เอ่อ drink one ลองจะลองกินกับปลาต้องโกะนะ
โอเคค่ะ
ดีดีเหรอ
ชอบชอบชอบกว่าร้านเมื่อวาน แอมก็นิ่มๆเนื้อ
อืม ใส่ดีไหม
ชอบเนื้อเมื่อวานมากกว่า
อืม
อร่อยค่ะ น่าจะเป็นขนมถั่วที่ โรยน้ำตาลแล้วก็แปะบนข้าวเกรียบอีกที มั้งคะ เรียกว่าบันดา บันดากี
Bánh đa kê.
บันดาเก ก็จะเป็นข้าวเกรียบ มีน้ำตาลแล้วก็มีถั่ว
เดาว่าหวานนะ
หวาน
น้ำตาลเยอะขนาดนี้ แต่น่าจะดีไหม
มัน มันไม่ค่อยเข้ากับข้าวเกรียบอะ <laughs> รู้สึกไหม
ก็ไม่หวานมาก
เป็น combination ที่แปลก
อืม
ๆค่ะ กินได้ค่ะ
โอเคค่ะไปต่อ อันนี้เป็น cafe outdoor สไตล์ฝรั่งเศส
วัน
เอธิโอเปีย
อี ที โอ
yeah.
ล้านหนึ่ง
คุณคุณทสิตากังวลอะไรครับตอนนี้
ล้านหนึ่ง กลัวเงินกินไม่พอ
เราแดกกันหนักเรากินกันหนักมากเลยครับ
หนึ่ง
เพราะตอน
ล้านสาม
สรุปเราแลกเงินดองมาเท่าไหร่นะ
ประมาณห้าพันกว่าบาท ประมาณล้าน ประมาณสามล้านกว่าดอง
แต่ว่าอันนี้คือเฉพาะค่ากินเนาะแต่ว่า
ใช่ใช่
เออกลัวไม่พอ
น่าจะพออยู่แหละ
ถ้าไม่พอก็เอาเงิน เอาเงินดอล ดอลลาร์ไปแลกละกันเงินไทยก็มีอยู่นิดหน่อย
ตอนนี้ค่าค่าเงินดองก็ถูก อ่อนลงอีก
โอเค
ใช่
แต่ก็คิดว่าน่าจะพอแหละ เป็นมะพร้าวปั่นเนี่ยแหละแล้วก็ top ด้วย
อื ม
top ด้วยชานะ คือที่ได้ยินมาเนี่ยตอนแรกที่จะกินก็คือเป็นเนี่ยมะพร้าวปั่นแล้วก็ top ด้วยกาแฟ
อืม
แต่น่าจะดีนะ
ค่ะก็เป็นมะพร้าวแล้วก็เป็นชา
อืม
เขาเข้ากันนะ ไม่หวานมาก นี่ค่ะ เป็นกลิ่นกะทิอะ
กาแฟนี่ก็กาแฟดิบเอธิโอเปียเนาะ ให้เยอะอยู่แต่แก้วละแปดสิบบาท
อร่อย
น่าเป็นชีสเค้กว่ะ
เออชีสเค้ก
ดีไหม
อร่อย ดีค่ะ
อืม
ไม่หวานมาก ชอบ
กำมือ
ก็มา มันคือก๋วยเตี๋ยวค่ะ บุญลูบุญบันลูอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้มันเรียกอย่างนี้หรือเปล่า
แต่นี้คือมันมีเหมือนกับ
อ้า
ไข่ที่มันมีเป็นตัวอ่อนน่ะเห็นขนมันไหมมันเป็นขนเนี่ย
อ๋อ ไม่เคยกินอ่ะ
เนี่ยเป็นขนนะ
พี่กินแล้วกันนะเนี้ย ไม่ไหวเหมือนกัน
เดี๋ยวลองชิมดูก็ได้
จะว่าเหมือนน้ำเงี้ยวไหมก็
มันเป็นเปรี้ยวๆ
คลับคล้ายคลับคา อืม เต้าหู้
ก็พวกลูก เทียบกับเฝอเทียบกับเฝอชอบไหนมากกว่ากัน
อืม ลูกชิ้นอร่อยมากเลย ชอบน้ำซุปเฝอมากกว่า น้ำซุปนี้มันออกแนวเปรี้ยวๆอ่ะนี่ไงเพราะมันมีมะเขือเทศด้วย
อ่าฮะ อ่า
เปล่า อืมแล้วแต่คนชอบอ่ะ
โอเค
ร้านโคซี่มาก เราหลับตรงนี้เลยก็ได้นะ ดีค่ะ
ข้างบนนี่คืออะไรวะ
เป็นห้องนอนเอาไว้ให้นอน
เหรอ แนปเงี้ยเหรอแนป
ไม่รู้ ขึ้นไปไหมล่ะ
เออ
มันไม่ได้เก็บของอะ
อ่า
อืม
มันเป็นเหมือนแกลเลอรี่เนาะ
มีแผ่นเสียงมากมาย
โอเค อันนี้คือที่ พนักงานที่โรงแรมแนะนำมานะ
ใช่ใช่ จะเอาปอเปี๊ยะไหม
เอา
เอาเหรอ
เอา
งั้นก็ต้องเอาอันเนี้ย ชุดใหญ่ วัน นั่นวัน อืมหกว่านิดนึงอ่ะน้ำมันหอมกว่า
อ่า
เส้นดี
หมูล่ะอืม
แล้วก็เหมือนมีแบบ หมูพันใบชะพู
ใช่ ประมาณนี้
อร่อยมาก
สรุปก็คือจริงๆมุนจ๋าเนี่ยยังไงมามา vietnam ก็ไม่ควรพลาดเนาะ
ใช่
เออมันเป็นของที่ไม่ได้อยู่ในร้าน
อร่อย
vietnam ในไทยทั่วไปอะไรเงี้ย
ใช่ควรควรค่าแก่การกิน
ควรมากินควรมากิน โอเค ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นละ ก็ออกมาอีกรอบหนึ่งนะเพราะตอนนี้กำลังจะไปที่ โบสถ์ที่สร้างเลียนแบบวิหารวัตดาม ของฝรั่งเศสนะครับ ช่วงเย็นก็คนเยอะมากเลยเพราะคงหลังเลิกงาน แต่อากาศก็ดีแล้วก็เดินง่ายเอ่ออากาศร่มรื่นแต่เดินไม่ง่ายจะเห็นว่าไม่มีฟุตบาทให้เดินนะต้องเดินด้านข้างถนน โอเคเรามาถึงแล้ว ชื่อโบสถ์อะไรไม่รู้
Romantic Romantic Church something
Romantic Church something
สวยค่ะ
คง cafe เขามีเมนูเด็ดที่เขาแนะนำกันก็คือเมนูนี้ เป็นใช่แล้วเป็น
อันเนี้ยค่ะ อุ้ยมีหลายอันเลยอ่ะ
สมูทตี้มะพร้าว
Coffee Green Rice Mung Bean คืออะไร น่าสนใจค่ะ
อืม โอเค ถือว่าวิวดีไหมนะ <laughs> ก็มันเป็นโบสถ์นะ
จะดีมากถ้าไม่มีความวุ่นวาย
ชอบชอบชอบความวุ่นวาย
เหมือนเป็นแบบเด็กเลิกเรียนพิเศษแล้วผู้ปกครองมารับ
เออ
Vietnamese อ๋อ โอเค so just two
อ่า คือ ร้านคงนี่คือน่าจะมาจากเขาว่ามาจากเวียดกง
แม่กงคืออะไรคะ
เวียดกงคือเป็นทหารที่ชนะสงครามนี่แหละเออตีนที่นี่ก็เลยจะเป็นแบบสีแบบสีเขียวทหารน่ะแล้วก็จะแต่งแบบใส่หมวกเวียดกง ใช่
เวียดกงคือ ชนะสงคราม vietnam เหรอ
ใช่
vietnam ใต้ชนะ
vietnam เหนือชนะ vietnam เหนือผู้ vietnam เหนือผู้นำชื่อโฮจิมินห์
โอเค
ใช่เมื่อก่อนเนี่ย เมืองหลวงทางใต้ชื่อว่าไส้ง่อน
เออ
แต่พอว่าทางเหนือชนะก็เลยเปลี่ยนชื่อเมืองจากไส้ง่อนเป็นโฮจิมินห์ซิตี้ แต่ว่าสุสานของนายพลของโฮจิมินห์อยู่ที่ฮานอย
โอเค เข้าใจเข้าใจ อันนี้คือกาแฟ มะพร้าวเป็นสมูทตี้มะพร้าวแล้วก็ราดด้วยกาแฟค่ะช็อตกาแฟ
เพราะว่าอันนี้ห้ามพลาด
ลองดู
ส่วนอันนี้เป็นโยเกิร์ตเนาะโยเกิร์ตแล้วก็ใส่ผลไม้
ใช่ ใช่แล้ว
น่าจะต้องดีแหละ
ดีค่ะดี อืม อืม ชอบมากกว่าไอ้ที่ราดอูหลงทีนะ
โอเค
ดีเลยค่ะ นี่มันไม่ใช่โยเกิร์ตว่ะ
แต่ที่สั่งเป็นโยเกิร์ตนะ
น่าจะเป็น drinking โยเกิร์ตมันไม่เหลวอ่ะ
อ่า และแล้วก็มาถึงร้านเป็ดนะ เดี๋ยวเราจะกินเมนูนี้ ฮวนก๊อกคูฮวงคอกซู
Chicken, duck chicken, you can choose. Uh, another we have spicy, you want spicy? Yeah.
โอเค เป็น หน่อไม้ดองแหละเนาะแต่นี่เป็นน้ำจิ้มที่กินกับเป็ด มัน
หน่อไม้หน่อไม้
ไอเนี่ย
ข้าวผัด ใส่
เหมือนกึ๋นน่ะกึ๋นไก่อารมณ์นั้นน่ะ น่าจะเป็นซุปเลือดเป็ดอ่ะ แถมมาให้
ซุปหน่อไม้ค่ะหน่อไม้
หน่อไม้กับเลือดเลือดเป็ดหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า
เออ
กินอะไรกันค่ะ
อันนี้เป็นไก่ไก่ไม่ไว้รู้พริกไทยดำอ่ะ
อ้าวไม่ใช่เป็ดเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะ black pepper อ่ะ หน้าตาเหมือนไก่เลยไก่ย่าง ก็ดูเป็นเกลือนไก่ย่างนะ กระทะร้อน
ดูน่าจะ น่าจะเหนียว อืม
ถ้าจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มไก่ย่าง
นุ่มนุ่ม นุ่มกว่าที่คิด
โอเค
อร่อยเลย
ทำไปเล่นไป อร่อยนะ จะหมดแล้วเนี่ย แต่เมนูนึงก็มาแล้วครับแต่แรกก็โอเคนะ อันนี้คือที่อยากกินจริงก็คือเป็นเป็ด เป็ดทอดกระเทียมอ่ะ มันดูน่ากินอ่ะ น่าจะดีอยู่ ของทอดของผัดของทอด
เหนียวนิดนึงอ่ะ
อืม
แต่ก็ผัดได้ดีค่ะ
โอเค ทำอะไรอยู่ตอนนี้
รอรถมารับค่ะ รถของ คุณผัว มารับไปสถานีรถไฟ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟนะคะ
ก็
กำลังรอขึ้นรถไฟอยู่
ก็คือเขามีรถไปรับเรามาจากโรงแรมนะมารอที่นี่ แต่น่าจะรอ เพราะว่าออกกี่โมงนะ
เขาบอกว่าออกสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ตอนนี้สามทุ่ม
หรอก็ให้รอเลยเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เขาน่าจะไปจอดรถอยู่แล้วเขาจะมารับเราเข้าไปหรือเปล่า
จัดการให้ทีเนาะ
คิดว่านะ
โอเค โอ้ สวยเลย แต่เนี้ยจะไม่ใช่ของเรานะ อ๋อนี่คือชาปาเหรอที่แพงหน่อยใช่ไหม
อ๋อคือมันอยู่ขบวนเดียวกันแต่ว่า
เคโบกี้โบกี้
แยก อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
โอเค
สวยอันนี้สวย
โอเค สิบเอ็ด สินเจ้า เคบินของเรานะอันนี้ก็คือห้องของเราแบบสองคนก็คือเขาเอา เอาเตียงบนพับไปนั่นเองก็ทำให้เป็นสองที่
ใช่ค่ะ
ก็สวยงามอยู่นะ เป็นไม้ไม้ปลอมๆอืม
น่าจะนอนสบายอยู่ ชุบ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 
ของที่เขาให้ก็มีขนมเล็กน้อยมีน้ำ
ขัดใจน้ำที่ vietnam มากเลย
ให้น้อยขวดเล็ก
ขวดมันสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรอ่ะ
อ่าฮะ
ขวดเล็กอ่ะ
อืม นี่สิ
โอเค
แต่เราซื้อขนมมาด้วย เพราะว่าเราจะมากินกับเบียร์ เบียร์ก็มีเบียร์อันนี้เบียร์ฮานอย
อือหือ
โอเคแล้วก็ เบียร์ไส้งอน
ต่างกันไงคะ
ไม่รู้เราจะลองกินให้รู้ครับ ตอนนี้เราเราจะเข้านอนแล้วเนาะ แอมเริ่มง่วงแล้ว
โอเคค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ที่ เอ่อเราไกลก่อนเนาะ เออ
ใช่
เราสั่งกาแฟมากินตอนเช้าด้วยเนาะเขาคงจะมาปลุกอีกทีหนึ่ง แต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้านะครับ Good night.